สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับป้อมคนบ้านบ้านนะครับ ตอนเช้า มายามกลับครับเมื่อวานก็ดัก เมื่อวานดักไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะครับมันค่ำครับเมื่อแต่ เขาไหลครับเมื่อตัดอ้อย ช่วงนี้เป็นหนาตัดอ้อยครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่เห็นมีคลิปหนูแล้วพี่น้องเพราะว่ามัน โดนข้อหาเนื้อหาไอ้สยดสยองกันหลายๆช่องเลยพี่น้องเพราะว่าผมก็เลย ไม่มีคลิปหนูเลยครับช่วงนี้ ก็น่าจะหลายๆช่องเลยพี่น้อง ก็เลยต้องลบทิ้งไปหมดเลยพี่น้องคลิปดักหนู เพราะเปิดทางรายได้ไม่ได้ครับเพราะผมเพิ่งแต่เปิดได้ ผมก็เลยโดน ปิดเลยครับ ก็เลยได้มาดัก ดักกลับไว้ก็ป่าอ้อยครับมาพันหนิงละพันหนิง แต่ยังมาไม่ถึงครับ พันหนิงก็ดักคนละฝั่งป่าอ้อยนะพี่น้องป่าอ้อยป่านี้แหละ ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าหลายวันเลยพี่น้อง ได้ลงมาเป็นเกือบสิบวันแล้วสิบวันเลยครับ แต่ผมก็ได้ถาม หน้าช่องโตโตแล้วอยู่ครับช่องที่เขาโตแล้วผมก็ได้สอบถามไปว่าจะทำแบบไหนดีผมก็ได้สอบถามไป ก็ขอบคุณเขาเลยครับที่เขา ตอบมาให้ทำแบบไหนแบบไหนนะครับแบบ ก็ช่อง ช่องวันหยุดหาอยู่หากินนะพี่น้องของพานแอดนะครับ ผมก็ได้ถามสอบถามเข้าไปครับ นี่ครับผมมาดักไว้นี่แหละ แต่ไม่รู้จะมีแววติดไหมล่ะครับผมก็มาซ้ำเขาคือกันครับ หมายนี่ ถ้าติดถ้าอะไรก็น่าจะถ่ายให้เห็นเห็นตัวไม่ได้อีกแล้วพี่น้อง ถ้าถ่ายเห็นตัวอีกอาจจะโดนอีกแล้วพี่น้อง ก็เลยน่าจะควรจะได้ปิดยาวเลยพี่น้องนี่ก็ผมก็ต้องรอดูอีกสามเดือนครับพี่น้องเก้าสิบวัน นู่นเดี๋ยวช่วงถึงเดือน ของผมในเดือนเมษาแล้วนะครับวันที่หนึ่งนู่นแหละครับ แต่ของช่องโตๆคนที่เขาโดนกันก่อนเขาก็น่าจะ ได้กันก่อนนะครับได้ รู้ก่อนว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แต่ชอบหากินอยู่ครับ ชอบหาปลาหาหนูหาอะไรพวกนี้แหละครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับเดี๋ยวรอพันหนึ่งมาผมก็จะเดินดูก่อนเลยครับเก็บก่อนเลยนะครับ หนาวดาพี่น้อง เจอออกมาสายๆหน่อยหนึ่งครับพี่น้องก็ ออกมาก็เกือบหนึ่งโมงเลยครับ ก็ปลูกอ้อยไหมเมื่อแต่พี่น้อง ย้อนแสงนิดนึง แล้วนี่ครับเราเก็บตั้งแต่นี้ไปเลยดีกว่าพี่น้อง นะครับ อ๋อ ก็รอยกัดก็ไม่ค่อยเยอะเหมือน มันฝั่งที่ว่าพันหนิงนะครับผมมัน โอ้ พี่น้องครับจะให้ดูครับ ลูดจัดครับ อืม นี่ครับ เข้าไปข้างใต้เลย <laughs> นี่นี่นอนครับนี่มัน นี่นอนจริง เข้าไปใต้กลับเลย อืมไม่แน่ใจว่าจะ ให้เห็นกลับแบบนี้ได้ไหมนะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ เอาออกดีกว่านี่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันต่อดีกว่าพี่น้อง นี่พันหนึ่งมาแล้วครับนี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อพันหนึ่งได้อยู่ฝั่งทั้งนู้นครับ แต่งตัวพอเป็นอยู่เทนนอกไว้ <laughs> ครับเดี๋ยวลุ้นอันนี้ครับพี่น้อง นี่ดักกับปุ้นปุ้น โอ้ นี่มีครับนี่ไม่ติด โอ้ ดักในป่าอ้อยนี่ใช้มีแต่ลูๆนี่ โอ้ นี่หนึ่งแต้มพี่น้อง หนึ่งแต้มครับ มีหมายอยู่นี่ครับหนึ่งแต้ม อยู่นี่ครับ แต่ผมจะถ่ายไม่ได้ครับผมถ่ายเห็นไม่ได้ครับพี่น้อง ขอโทษครับขอโทษขออภัยเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บเลยนะครับนี่ รู้สึกจะเป็นหนู ทองขาวหรือหนูหน่อยนี่แหละครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไรครับ ตัวแรกครับ ไปเดี๋ยวขอเก็บเลยครับ ทางนี้รู้สึกว่าจะเหลือสองอันนะพี่น้องในป่าอ้อยเนี่ย โอ้อันนี้ใหม่ครับ อันนี้ไม่ติดอ๋อแต่รอยกินครับ รอยกิน ไม่รู้จะหนูหน่อยหรือหนูดิ่งเนี่ยเราไปเก็บมันไก่มาก่อนครับ <coughs> ที่เห็น หนู เต่าเต่าสักตัวบ้าเนาะ โอ้เงียบครับ อ๋อมีแต่รอยกินครับพี่น้องรอยกินเขา แต่ไม่ดีดไม่ลั่น แต่ไม่ดีดไม่ลั่น ครับขอเก็บพี่น้อง มีปลามาเนี่ย ปลาอ้อยปลาอ้อย มันลืมตรงนี้มีอีกตรงนี้มีอยู่รู้สึกเลยโอ้ มีแต้มครับพี่น้องมีแต้ม มีแต้มครับ มันจะถ่ายเห็นไม่ได้ครับ นั่นครับ มีแต้มครับแต้มสองพี่น้อง แต้มที่สองใส่เดียวกันเลยพี่น้อง ใส่เดียวกันครับ นั่นครับ นะครับขอเก็บเลยนะครับถ่ายเห็นนะครับพี่น้อง ว่าช่องใหญ่ๆโตๆเขาก็โดน กันเยอะแยะ ไปครับเดี๋ยวขอเก็บเลยครับ ลอยคุยพี่น้อง เลยกัดหยา ตรงนี้โอ้ ว้า กัดเขาเปลือกเหลือเลยพี่น้อง แล้วเขาเก็บแถวก่อน อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอ้ยนี่โลลั่นซ้ำแต่ไม่อยู่ครับพี่น้อง เออลั่นแต่ไม่อยู่วะนี่ ลั่นไม่โดนครับรอยมดกัดเขาหมดเลยเดี๋ยวนี้ อย่าเนี่ย มันมันผมไม่ได้มา ผมไม่ได้มายามกลางคืนครับพี่น้อง อืมรู้สึกตรงนี้มีสาม ตรงนี้มีห้าพี่น้องเด้อ ขอคลิปกลับแป๊บครับนั่นอันหนึ่งอยู่นั่นครับ อ้าว กลับหายครับพี่น้องกลับหาย กลับหายครับพี่น้อง กลับหายครับ อ้าว น้อง เอาไงล่ะ เชือกขาดครับ กลับหายเลย ไม่หาปะนี่ โอ้ไปตรงไหนเนาะ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงครับ ไปตรงไหนนี่ รูมอยู่ตรงไหนเรา หาเพี้ยนทำพี่น้อง หายซ้ำ จัก ติดตัวน้อย สัตว์อื่นมาลากไปก็ไม่รู้ หรือว่าติดตัวใหญ่ครับ แล้วมากัดไอ้นี่ขาดไปได้พี่น้อง เชือกขาดไปเลยครับนี่ อืม เหนียวหรอกเชือก หาไม่เห็นไม่กินผมเดินไปก็ไปได้มาอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง <coughs> เดินหาไปถึงนู่นก็เลยไปเก็บกลับมาอีกสองอันก็เลยได้มาอีกหนึ่งแต้ม ใส่เดียวกันมาเลยพี่น้อง <coughs> หนูป่าอ้อยมัน มันเริ่มรุมเข้ามาอยู่ในป่าอ้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ยไม่เห็นก็ไปเอาเก็บอันอื่นก่อนพี่น้องโอ้ยเสียดาย หาตั้งนานขั้นเลยเว้ย ไม่เห็น ได้อีก <coughs> ได้อีกไม่กี่อันได้อีกสี่อันพี่น้องมันจะมีรุ่นไหม สี่อัน โอ้ย รู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้ไหมเนาะนี่ อันนึง อยู่นี่ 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 ลุ้นเหมือนครับพี่น้อง <coughs> เก็บแผ่วกัน แต่ผมน่าจะดักไว้ ไว้ ไว้ตรงไหนเนาะ เพราะผมจะดักไว้ไม่ ดักนี่แต่กลับไม่อยู่นี่ดอก โอ้ อีกหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มน้อยกว่าเอโมมกินิก เอาครับ <coughs> ใส่กระดูกกรอบพี่น้อง นี่ยะ มันมีหมู แน่ๆเลยนี่ นี่หมูตัวใหญ่มากินแน่ๆเลย <coughs> แล้วมากัดกินพุงเลย <coughs> ลุ้นกันอีกหนึ่งอันครับ อืม ตามตีนซะโน ตามตีนซะโน ตรงไหนโน หาไม่เห็นเลย มีไหม ไม่ใช่ ตัวนี้ อืมมันจะลอยกินแต่ไม่ติด เอาไปก่อน ครับพี่น้อง พันพันหนึ่งได้หนึ่งหางครับ หนึ่งหางใหญ่เลย <laughs> ผมได้แต่รุ่นกระดูกกอครับ รุ่นรุ่นกระดูกกรอบนะพี่น้องผมผมได้ แต่ผมได้สี่ตัวครับ ได้สี่แต้มครับ กลับ เหลือสองสุดท้ายพี่น้อง มันลุ้นเออแต่ก็ได้สี่หางครับ ได้ทำก็เขาละ ดักกลับไปสิบกว่า เฮ้ยอันนี้ลั่นลั่น ลั่น ไม่อยู่ครับพี่น้อง ลั่นแต่ไม่อยู่แสดงเป็น หนูลิงไหม มาดูอันนี้ก่อน โอ้อันนี้ไม่ลั่นเลย อืม เก็บครับ <coughs> ชึบ เก็บก่อนนะครับพี่น้อง โอ้หย่อนแสงครับพี่น้อง ก็ ดักไว้สิบ สิบหกหลังสิบหกอันแหละพี่น้องกับครึ่งวงกลมครับนี่ ป่าอ้อยสีกเดียวนี่ครับ ดักสีกนี้มานี่ครับ สิบหกอันได้สี่แต้มพี่น้องแต่ถ่ายให้ดูไม่ได้พี่น้อง เสียดายครับ ก็ มันโดนไปแล้วล่ะก็จะทำไงได้ ก็อยากให้เห็นเลยครับพี่น้องไทยดักว่าอยากให้เห็นตัวให้เห็นอะไรเลยครับ มันให้เห็นไม่ได้จริงๆครับพี่น้องก็ กับไอ้ผ้าผ่าจิ๋ว มีหน้าแกถามมาแกให้ดักให้ดูก็ คงจะเป็นคลิปหลังจากคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปดักให้แกดูครับอันนั้น ก็กำเนิดตอบแกนานแล้วครับ แกถามมา เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปดักให้ให้ดูครับ <coughs> ก็คลิปนี้ก็จบคลิปแล้วครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาก็นานแล้วพี่น้อง ก็ เพิ่งจะเปิด <laughs> เปิดสร้างรายได้ได้ใหม่ๆเลยพี่น้องก็โดนปิดซะแล้วพี่น้อง โดนปิดสร้างรายได้เลยครับ ก็ช่องโตๆเขาก็โดนกันเยอะเขาก็ เสียใจกันเยอะกันเลยครับ แต่ผมช่องเล็กๆก็ ผมก็เพิ่งแต่ทำเพิ่งแต่จะได้ครับ ก็สีแต้มก็คือครับก็พอได้ มีแต่จิก ขอตัวกลับครับพี่น้องก็ พี่น้องที่ติดตามที่ได้รับชมก็ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมก็จะทำคลิปต่อๆแต่ว่าคลิปดักหนูผมก็ยังจะจะลงบึงไม่ลงบึงเลยครับถ้าลงก็ไม่เห็นตัวแน่ๆแหละครับ ต่อไปก็จังไรจะเป็นคลิปอื่นเบิ่งเลยครับพี่น้อง นาๆก็ออกมาพูดแบบหลายคนครับ ขอบ ขอบคุณนาที่ สอบถามเข้าไปนะครับ นานาช่องโตๆเลยครับ เขาก็แนะนำใน ไอ ดี ครับ นี่ก็เริ่มสายครับวันนี้ก็ต้องไปทำงานอีกแล้วครับนี่ ทำงานค่ำ ไปครับพี่น้องก็ฝากติดตามนะครับ ป้อมคนบ้านครับ ช่องเล็กๆครับ ก็อาจจะที่นี่ก็คลิปดักหนูก็จะเห็นน้อยนะครับ จะไม่เห็นตัวเห็นอะไรกันหรอกก็หลายๆช่องอาจจะทำ ที่ไม่เห็นแหละครับแต่เห็นกับแบบแบบเซ็นเซอร์เมดเลยเลยครับ ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ